สวัสดีครับพี่น้อง FC ครับ มื้อนี้เดี๋ยวพาชมครับ เลี้ยงเป็ดบาร์บารี่ขายนะครับ ครับ เลี้ยงเป็ดบาร์บารี่ขายครับ ครับผม ฝากพี่น้องติดตามนำนะครับผม เป็นอาชีพอาชีพนี่ครับ หลังจากการทำงานประจำนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับพี่น้อง ชุดนี้ก็พอขายแล้วครับ ชุดนี้ก็เริ่มขายได้แล้วครับ ไปเลยครับ นี่ครับผม เป็ดบาร์บารี่นะครับผม ชุดนี้ก็ 80 ตัวนะครับ เหลือ 80 ตัวนะครับผม 80 ตัวนะครับ ส่วนมากสิเป็นเป็ดตัวเมียหมดนะครับ น้ำหนักก็อยู่ประมาณ 2 โลครึ่งครับ 2 โลครึ่ง 23 25 นี่ครับ ประมาณ 23 25 นะครับ ประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็ดตัวเมียนะครับผม เป็ดตัวเมีย อาหารที่ใส่นะครับ ก็จะเป็นข้าวเปลือกแล้วก็หัวอาหารนะครับผม ประหยัดแน่ก็จะเป็นต้นกล้วยสับนะครับ ต้นกล้วยสับ แล้วก็ต้นผงชูรสนะครับ ต้นผงชูรสบ้านเฮานะครับ ต้นผงชูรสนี่ก็มีประโยชน์หลายอย่างนะครับ ก็สามารถเลี้ยงหอยได้ครับ เลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ดได้นะครับผม นะครับ กินอาหารนะครับ เดี๋ยวผมให้พาเบิ่งสูตรอาหารนะครับ นี่ครับ ผมผสมไว้ครับ ก็จะมีต้นกล้วยสับนะครับ ต้นกล้วยสับก็เฮา ต้นที่เฮาเครือ เอาหน่วยไปขายแล้วนะครับ ก็ตัดทิ้ง เฮาก็สับให้เป็ดกินนะครับ เป็ดกิน ให้เป็ดให้ไก่กินนะครับ นะครับ ก็มีข้าวเปลือกและหัวอาหารหมูนะครับ สำหรับผมใส่หัวอาหารหมูครับ ผสมคลุกเข้าให้กัน มันจะหอมนะครับ เป็ดก็จะกินนะครับ เพราะอาหารนี่มันหอมอยู่แล้วนะครับ แล้วมีข้าวเปลือกนะครับ ลดต้นทุนนะครับ ตอนนี้ข้าวเปลือกมันก็ พูดถึงราคาก็บ่แพงนะครับ ตอนนี้ข้าวเปลือกมันราคามัน นี่ครับ เป็ดก็สมบูรณ์นะครับ ถ้าขายเป็นโลก็โล นี่ครับ โลละ 100 นะครับ ขายปลีกโลละ 100 ครับ ครับผม ฝากติดตามนะครับ นี่คือสูตรอาหารนะครับ โอเคครับผม ฝากติดตามนำนะครับผม นี่ครับ ชุดนี้ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอาหาร นี่ต้นกล้วยสับนะครับ อันนี้ผมสับไว้นะครับ สับไว้ให้กินนะครับ นี่ครับ สับเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ถ้ามีหญ้าเนเปียหญ้านั่นก็ดีนะครับ พวกหญ้าพวกหยังก็กินดีนะครับ ลดต้นทุนครับ มีพวกแหนแดงก็ได้ครับ พวกแหนแดงก็ดีครับ อันนี้ก็สับไว้ให้กินนะครับ ผู้ใดมีสูตรดีๆก็แบ่งปันกันได้นะครับ แบ่งปันกันได้ครับ ก็ผมใส่สูตรนี้แหละครับ ผู้ใดมีสูตรดีๆก็สามารถแบ่งปันกันได้นะครับ ผมมาแบ่งปันกันนะครับผม อันนี้เนี่ย เดี๋ยวก็รอหมักครับ นี่นะครับพี่น้อง กล้วยสับนะครับ ชุดนี้ก็เหลือ 80 ตัวครับผม ลดต้นทุนได้ครับ อาหารก็ลดต้นทุนได้นะครับ เป็ดบาบารีนะครับ ผู้ใดอยากได้ตัวเมียไปขยายพันธุ์นะครับ ก็ไปขยายพันธุ์ก็สามารถมาแบ่งได้นะครับ ส่วนมากก็จะมีแต่เป็ดตัวเมียนะครับ เป็ดตัวเมียเยอะนะครับ ก็มีไซส์ใกล้ไข่แล้วครับผม พร้อมใกล้สิไข่แล้ว เป็นเป็ดสาวนะครับ พร้อมสิไข่แล้วครับ ครับผม อาหารผมก็ให้เช้าแลงนะครับ เช้าแลง นี่เขาอิ่มนะครับ เดี๋ยวตัวไหน นี่แหละครับ จะกินไปเรื่อยๆนะครับ ครับผม ฝากติดตามแล้วกันนะครับผม ผู้ใดสนใจนะครับ ก็เบอร์โทร 082 ครับ 2131934 นะครับผม พื้นผมก็จะใช้ขี้เลื่อยนะครับ ขี้เลื่อย ก็เฮ็ดให้บ่สกปรกนะครับ ก็ดูแลง่ายนะครับ เพราะว่าอันนี้อยู่นี่เฮ็ดเฟอร์นิเจอร์อยู่แล้วครับ ใช้ไม้ตลอดนะครับ ขี้เลื่อยมันก็จะหลายนะครับ ก็อันนี้นะครับ ก็เลยใส่ขี้เลื่อยบ้านเฮานะครับ เลื่อย นี่ครับ ตัวใดอยาก ตัวใดหิวเขาก็กินไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง ซุมื้อนี้เป็ดน้อยก็ประมาณตัวละ 35 บาทนะครับ 35 บาท 25 ถึง 35 บาทครับ แล้วแต่เจ้านะครับ แต่ก็ถือว่าราคาก็แพงอยู่นะครับผม ราคาครับ เป็ดบาร์บารีมันใหญ่เร็วนะครับผม เลี้ยง 3 เดือนถ้าอาหารดีๆ ก็ได้ขายแล้วครับ ถ้าตัวผู้ก็ประมาณ 2 โล 3 โลนะครับ ประมาณนะครับ 3 โล 4 3 โล 5 นะครับ สำหรับตัวผู้นะครับ อันนี้ก็ส่วนมากก็มีแต่ตัวเมียหลายนะครับ ชุดนี้ได้ตัวเมียมาหลายนะครับพี่น้อง ก็สิแบ่งเอาไว้เป็นเฮ็ดสายพันธุ์เจ้าของนำนะครับ เฮ็ดพันธุ์เจ้าของนำ ก็มีหลายแม่นะครับ สวยๆ อยู่ครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม คนทำงานหัวใจเกษตรนะครับ เฮ็ดงานกะประจำนำนะครับ เฮ็ดงานประจำแล้วก็เลิกงานมาก็ให้อาหารเป็ดอาหารไก่นะครับ เช้าแลงนะครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้แค่นี้นะครับผม โอเคครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนำนะครับผม เฮ็ดเกษตรไปเรื่อยๆ นะครับ ศึกษาไปเรื่อยๆ ครับผม ฝากพี่น้องติดตามนำกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับผม ครับผม